มากครับ
แหมเล่นระดับนี้เรายังไม่ปล่อยกลับไม่ง่ายครับอย่าเพิ่งไปไหนครับเรามาคุยกันข้างล่างก่อนดีกว่า
สุดยอดครับ มือกีตาร์ระดับเทพ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมากครับ
ขอบคุณครับ
มันนะดิ
อยากจะมันอย่างนี้อีกนะ
โอ้
สุดยอดมากครับทำให้เด็กร้ายกาจอย่างพวกเรายอมสยบให้กับกีตาร์ระดับเทพนะครับ
เยอะ
ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่กิติอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับ
โหสุดยอดมันมากหน้ามันครับ
มันไหม อะไรนะ
หน้ามัน
หน้ามัน
อ่ะ
โอ้ปืนปืนเท่มากเลยเฟรมปืนเท่มาก
ปืนอันไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ปืนอันไหน ปืนเนี่ย
ปืนนี้ดิ
ปืนอันนี้เหรอครับ
เท่มากเลยเนี่ย
อ๋อ ก็สำหรับใครที่อยากได้ปืนนี้นะครับ
ฟังดีๆฟังดีๆ
ฟังดีๆนะครับ
ติดตามข่าวหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับ
เฮ้ย
นี่
ใครที่ได้ปืนกระบอกนี้ไปนะครับผมขอบอกเลยว่าเหมือนได้น้องเฟรมกลับไปนอนกอดที่บ้าน
โอ้โห
เดี๋ยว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 
โอ้โหน้องเฟรมเลย
ได้ปืนของเฟรมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ปืนของเฟรม
ปืนของเฟรม
ช่วยขยายความด้วยครับคน
ปืนของเฟรม
ก็ปืนของเฟรมไง
อ๋ออันนี้อันนี้กีตาร์ปืน
นี่นี่เออ
อ๋อกีตาร์ปืน
แต่ปืนผมอ่ะ
เอ้ยพอเหอะ
ยิงไม่ได้
<laughs> อะไรนะ
ปืนผมอ่ะยิงได้อย่างเดียว
ยิงอะไรอ่ะ
ยิงกระต่าย
เฮ้ย
โอ้ยไม่แป๊กไม่แป๊กดีใจ ไม่แป๊กแล้ว ฉีดน้ำได้ด้วยเอาใช่
พูดถึง
ขอโทษครับสิบแปด
เด็กเยาวชนมาดูเยอะแยะวันนี้วันเด็กนะขอโทษเขาหน่อยดิ
ครับ
อ่าแสดงว่าพูดความจริงครับอ่าพูดถึงความเป็นมาของวงเราหน่อย
ก็เราก็
เดี๋ยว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 
ทำไมอะ
เราเรียกตัวเองว่าโคตรหล่อมาโดยตลอดเคยถามท่านผู้ชมไหมว่าหล่อจริงเปล่า
หล่อว่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆแล้ววงนี้ไม่ได้ชื่อวงโคตรหล่อนะครับ
ชื่ออะไรครับ
จริงๆแล้วชื่อว่าวงมือกีตาร์หล่อนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ มือเบสหล่อกว่าครับผม
อ้าวเฮ้ย
มือกลองหล่อสุดครับ
โอ้โห แสดงว่าผมขี้เหร่สุดใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่ยอม ผมก็นึกถึงบรรยากาศในบ้านนะครับที่ได้เล่นดนตรีสนุกๆกันในห้องเล็กๆแต่วันนี้นะครับเราได้มาเวทีระดับประเทศเลย
อืม สุดยอดมาก
จะบอกว่าตอนออกมาครั้งแรกที่มาเล่นนี่แข็งเลยนะครับ
แข็งเลยครับ
แข็งอะไรครับ
มือแข็งไหมครับ
อ๋
อ๋อ
เฟรมแข็งหรือเปล่าล่ะ
อ
ผมสั่นครับ
สั่นเลยเหรอ
ใช่ ก็ คนเยอะครับ ดีใจดีใจดีใจขอบคุณมากนะครับที่รักกันนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเรา
ครับผม
เอฟ แปด ทั้ง ยี่สิบสี่ คนหรือว่าจะเป็นวงโคตรหล่อทั้งสามคนไปตลอดด้วยนะครับ
นี่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย
จะจำได้นะณจุดนั้นนะวงโคตรหล่อพวกเราก็เป็นแค่ วงดนตรีที่แบบ ตั้งกันเล่นๆในบ้าน
ใช่ไหมโอ้โห เต๋าชา
แต่ว่าณจุดนี้เนี่ยณจุดนี้เนี่ย
ณจุดนี้เนี่ยณ
ณจุดนี้เนี่ยเต๋า
จุดนี้ จ๋า
เราไปกันเถอะ
อ้าวเฮ้ย ไปไหน
เราก็ต้องปล่อยน้องเฟรมเราให้ตามหานางฟ้าของน้องเฟรมต่อใน
อ๋อ
ณจุดนี้ไง
ไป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 
ไปทำอะไรกัน โอ้ เหงาจังเลย อยาก